ทั้งทอผ้าทั้งเลี้ยงวัวเนาะ โอ้ ไปดูวัวตอนไหน กลาง
เลี้ยงวัวเตออยจะมาไงจะงีดเอาต่อย
ให้กินหญ้าตอนเย็น อ๋อ ตอนเช้าให้กินไหมหญ้า
ไม่ได้กินให้มันเลียตรงนั้นแหละ ให้มันกินตรงแถวนั้น
อ๋อ เอาผูกไว้ในสวน
อืม ได้ผูกปล่อยเลยแหละ
ปล่อยในสวนแล้วก็ปิดประตูไว้
เออปิดตู้ไว้
อ๋อ
ตอนเย็นจะไปเอา ยา
กลางวันไม่ได้ให้ใช่ไหม
ไม่ให้หรอก
ให้กินหญ้าในสวนเลย
ให้กินฟางไปเลย
กินฟางกลางวัน อ๋อแต่ปล่อยในสวนเนาะ ให้กินเฉพาะตอนช่วง ช่วงเย็น กลางวันกินหญ้าธรรมชาติแล้วกินฟางในสวนปล่อยเลย ได้ไปให้น้ำไหมหรือเปิดน้ำไว้
เปิดน้ำไว้
เปิดน้ำไว้ใส่ท่อให้กิน กลางวันก็อยู่แต่บ้านเนาะ
เออ
ทอผ้าอย่างเดียว
ปลาอะไรงานศพเขาไม่เคยได้โทรเลย
อ๋อ
แต่ก็งาน
เดี๋ยวก็ไปงานนั้นเดี๋ยวไปงานนี้ ว่างๆตอนไหนทอตอนนั้น
ว่างตอนไหนโทรตอนไหนไม่เคยไปยุ่งหรอกว่างตอนไหน
โอ้ <laughs> อันนี้นานหรือยังนี่
นานแล้วให้เก็บ ตัดเร็วหรือว่าคืนนึงนี่
กี่ กี่เดือน
โอ้ไม่หลายเดือน
หลายเดือนแล้ว โอ้
เองบะสตับไปไปแต่บ้าน
<laughs> มัวแต่ไปนู่นมานี่เนาะ
อืม
งานเยอะว่างตอนไหนทำตอนนั้นเนาะ
อืม
อ๋อ
ต้องซีเรียส
เอาตามตามที่สะดวกเลย
สะดวก
<laughs> เป็นงานเจ้าของเนาะเพื่อนเป็นว่ายามว่างก็ทอผ้า วันไหนไม่ว่างก็ม้วนม้วนพับเก็บไว้ <laughs> โอ้
ห้องน้ำโอ้ย
แถวชนบทของจังหวัดสุรินทร์เดินเพื่อน ทั้งเลี้ยงวัวทั้งทอผ้า ทั้งไปงาน วันงานศพที่หมู่บ้านมีหลายงานเนาะ สองสองสามงานแล้วในจะเข้าพรรษาช่วงเข้าพรรษาก็ไม่ได้ทออีก ตอนแห่เทียน
เอ๊ะมันไทยเรือมันทองใช่
ถ่ายถ่าย
เคยไปจ่อย
เคยวะ ช่องวิ
เคยเต้สนมเลย
ช่องวิถีคนสุรินทร์เด้อ อืมเข้าไปดูได้ช่องวิถีคนสุรินทร์เดี๋ยวกดไปใน YouTube ก็เห็น วันนั้นรำอยู่เห็นรำอยู่เนาะโอ้วันนั้นก็ไปตะไปรำแห่เข้าพรรษานี่ ไม่ได้ทอผ้าวันนั้น <laughs> โอ้
ชนบทของจังหวัดสุรินทร์เราเพื่อนวันที่สิบวันนี้
ถึงเวลามีงานในหมู่บ้านก็ไป
เจ็ด
แห่เทียนก็ไปรำเหมือนกัน
ของ บ่ายวันที่สิบนะเพื่อน ช่วงบ่ายครับตอนนี้แห่ช่วงบ่าย
โอ้ยนานๆจะได้ทอทีหนึ่ง หลายเดือนแล้วนี่ เสร็จตอนไหนรู้ไหมนี่
ไม่รู้
ยังไม่รู้วันเสร็จเลยจะทอเสร็จตอนไหน
ไม่ได้จำกัด ใครจะจำกัดว่าเสร็จตอนไหนเสร็จตอนไหนก็เสร็จตอนนั้นเลยเนาะ
<laughs> โอ้
อืม
ชาวบ้านก็ไปไหนก็ไปเหมือนกันเนาะ
อืมไปเหมือนกัน
ไม่ใช่นั่งแต่ทอผ้าอย่างเดียว
อืม
อืม สบายสบายเนาะ
ทำงานสบายสบาย
ไม่ได้เร่งว่าต้องเสร็จตอนไหนเนาะ
ไม่ได้เร่ง เสร็จอันนี้ก็เอาอันใหม่มาอีก
โอ้ อ๋อ ครับ
เด็ดที่ถ่ายแต่รูปเลยสมัย
นี่ <laughs> โอ้ ทำหลายอย่างไหนจะไปทุ่งนาอีก อืมไปดูข้าว
ไปนาข้าว
ไปดูน้ำอีกใส่ปุ๋ยหรือยังข้าว
ยังเลย
ยัง โอ้ผมเห็นเขาใส่หลายคนแล้วนี่
ห่วยใส่อุ้ย
ไหนปุ๋ยอยู่ไหนซื้อหรือยัง
เสื้อเคยนูเนาะ
อ๋อ
<laughs> เองกันได้อะไรกัน
<laughs> โอ้ ทำนาด้วยเลี้ยงวัวด้วยทอผ้าด้วย ถึงเวลามีงานในหมู่บ้านก็ไปเต้นไปรำเหมือนกัน
ได้เหมือนกัน
<laughs> สบายสบายเนาะอยู่ชนบท พิกัดตำบลพิรามเนาะ บ้านโนตพานหมู่สิบเอ็ดเพื่อน บอกพิกัดแล้วตอนนี้ <laughs> หมู่บ้านแถวนี้ก็สบายสบายเนาะ ไม่ได้คิดอะไร ทำนาเลี้ยงวัวทำนา ทำอาชีพที่ สบายสบายเนาะ <laughs> ทำนาก็หว่าน
สบาย
หว่านเสร็จก็ ทำอย่างอื่นต่อดูวัวบ้าง วัวก็อยู่ในคอกเพื่อนอยู่ในสวนเนาะ ทุกวันนี้เขามีรั้วแล้วแต่ก่อนนี่สมัยก่อนไม่ได้ทำรั้วมีแต่คอกกับสวนเปล่าๆเนาะทุกวันนี้มีรั้วมีประตู สวนกว้างๆก็ปล่อยให้เขาอยู่กินหญ้าในสวนเจ้าของก็มาทำอย่างอื่นเนาะ เป็นบรรยากาศแถวหมู่บ้านในชนบทของจังหวัดสุรินทร์เด้อเพื่อนวันนี้ วันที่สิบสี่เนาะสิบสี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยสิบแปด สำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ